หอบแฝดไปจุดสูงสุดของอินโดไชน่าด้วยสองขาของเรา เออเขามีรถรางก็ไม่ขึ้นนะเนอะไปทั้งทีเอาให้สุด เพราะความทรงจำดีๆ มันไม่ได้มีทางลัด ตื่นเช้ามาเตรียมตัวกินข้าวจัดของพร้อมไปเดินค่ะ แฝดต่ำกว่า หนึ่ง เมตรเข้าฟรี เข้ามาก็มีการแสดงพื้นบ้านค่ะ แล้วก็ดูความเป็นอยู่ของเขาแต่โอ้ไม่แถวขึ้น cable car คือยาวมาก นั่นแฝดรอจนหาวอ่ะ เอารีบขึ้นเลยอัปป้าคนอย่างเยอะ แต่ cable car เนี่ยได้ Guinness World Record ด้วยนะดูมันดีมากลงรถแล้วก็ถึงเวลาเริ่มเดิน แกบันไดมันสูงมาก ไม่ได้แค่ขั้นบันไดที่สูงนะ ตัวเราก็อยู่สูงด้วยคืออย่างเสียว
หนาวแต่มันมาร้อนมาก
โอ้ยแต่แม่นี่เหงื่อโซกเลยขอแม่นั่งพักแป๊บนึงลูก ส่วนอาป้าคืออะไรไม่หนาวไม่ยอมใส่แจ็คเก็ตจ้า พวกเรานี่ใส่ใส่สอดๆกันเป็นว่าเล่น และเจ้าตูดสองตัวนี้คืออะไรต้องเติมพลังด้วยหรอได้เดินกับเขาไหมเนี่ย บางทีก็คิดนะทำไมไม่นั่งรถรางมันขึ้นมา
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
แต่เห็นเด็กสนุกก็อ้าวเดินก็เดิน แล้วดูแถวรถรางดิหูยดีนะไม่ขึ้น
โหลมแรงมากทุกคน
ต้องพากันมาลำบากเนาะหาเรื่องให้ลูกเล่าได้ยาวไปจนมหาลัย และในที่สุดเราก็มาถึงฟานซิปาน อีกหนึ่ง bucket list ติ๊ก Top of Indochina.